สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วเนาะ
เออ
ก็อันนี้นะคะเป็น skin แล้วเนาะก็จริงๆนะคะ skin เราก็คือตัวนี้เนาะ เนี่ยตัวนี้นะคะ
บ่เออ
แต่จริงๆอันเนี้ยคือว่าเลือกมาในนี่เนาะ นี่นะคือ skin เราจริงๆนะโอเค
ไปคลินิกพุ่นล่ะหม้องเขารักษาคน
เราก็ชื่อว่าแป้งนะคะ โอเคเราก็อ้ายผิด map แง่แง่แง่เฮ้ย
ฮอร์โมนถาม
อันนี้ผิด map นะโทษทีค่ะผิดอ้าย
อืม
งองอนี่คืออะไรวะเนี่ย
เขาใส่ยาสลบมึงขูดสดๆ
อ๋ององอเดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าคืออะไร
อ๋อมัน
ขออนุญาตนะคะ
ใส่ยาสลบหูเมียขึ้นก็ยังได้ยินเลย
งองอคืออะไรเอ่ย เฮ
อืม้
ยแหลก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 อ๋อคือโหมดชาวบ้านนะคะ เอ้ย
เออ
เอ้ยมันแหลกนะ แหลกโคตรโคตร
บ่
แหลกแหลก โอเคโอเคโอเค โอเคว้ายผิดผิด
อืม อืมอืม อืม อืม
รอสักครู่โอเค เราก็จะมาเล่นแมป
อืม อืม
แป๊บนึงนะ
อืม
โอเคค่ะเราก็จะสร้างแมปใหม่นะ
ฉีดยาคุมให้เบิดเลียดมันเถอะ
แบบ hardcore เลยปะ
อืม
หรืออะไร เอาเป็น
อืม
นอนอแล้วกัน ไม่ต้อง hardcore ได้ไหม
อืม
ประมาณนี้พอ โอเค เข้า
พยายามกินอันนี้อันนั้นอันนี้ไปนั่น
ตึ๊บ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 น่ารักทุกอย่างนะเธอคิดคิดไว้
อืม ยาบางอันมันแห้งอ่ะมันกินยากบางอันเห็นบ่เราก็ยังสั่นโดดๆๆอยู่
มาเกิด ต้นไม้ ที่แสนจะงดงาม
มันเป็นน้ำตัวยาเด้ บางอันยาสิแห้งเห็นบ่เรากินลงไปเรายังเป็นสั่นโดดๆเด็ดๆเด้
คิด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 ถึงเธอถึงเธอคิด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 น่ารักทุกแค่นะเธอคอยชะเง้อว่าวันจะเมื่อไหรจะได้เจอกัน
ตัวยาบางอย่างอ่ะ เออ อืม
โอเค
กินจักเม็ด อืม อืม
โดดเพลงฝากใจ ให้นะเธอ
เออ อืม อืม มันเป็นนำตัวยากูว่าล่ะเพราะเรานัดบางอย่างเขากินยาเขาก็ยังเป็นเว้ย เออเป็นนำตัวยา ขนาดยาแก้
โหลดเพลงไฟฟ้า
ยาเวลากินไข้กินเป็นนั่นเป็นนี่เห็นบ่กินแล้วก็ยังสั่น ยามันสิแห้งบ่แห้งแล้วแต่ยา อืม
โอเค ถ้าเรากลับบ้านยายเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ
เป็นนำตัวยา เป็นนำตัวยาเนี่ย อีแม่ได้ไปหาสูบ่หั่นน่ะ บ่ได้ไปหรอ เพิ่นก็นอน
วายวายวาย
ฮะ
นี่เราจะมาสร้างบ้านตรงนี้เลย มันมีหลุมอ่ะ
เออ
โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะไม่ใช่3แล้ว4จึ๊บ
อืม
เย้ เสร็จแล้วก็1 2 3 เฮ้ยมันก็ถูกแล้วไง
ยาอันใดยาหมอให้อะ
เอ้า
บ่ได้กินตามเขาบ่
นะลองดูใหม่ดิ
อืม
เฮ้ย เราตาฝาดไปเนี่ย
อืม
เราจะคราฟไม้ก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
โอเค
อืม วานอีแม่แล้วก็อัน หมู่จักจุดธูปอันนั้นอันนี้บอกเป็นขอเป็น เว้าไปซั่นตั่ว จุดธูป ไหว้จุดธูปหน้าบ้านเจ้าของบริเวณบ้านเจ้าของก็
โอเค
ขอเจ้าที่เจ้าทางมีบ้านมีเรือน16แผ่นฟ้า15 16แผ่นฟ้า15ชั้นดินพู้นตั่วขอเพิ่น ถ้าข้าพเจ้าชื่อนี้นางนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ ถ้าหายหม้องนี้ก็สิเป็นอันอิหยังสิ ถวายอิหยังเพิ่นก็ถวายไปซั่นตั่วสิให้เพิ่นอิหยังก็ว่าไปตั่วให้ไก่ให้เป็ดจักตัว เออ เออ ไอ้ไหว้แล้วก็ ไปไหว้ยามพ่อปู่เพิ่นผู้เพิ่นปกปักรักษาบ้านเราพร้อมตั่วไปไหว้ยามพ่อปู่พร้อมตั่ว ถ้าสำเร็จถ้าหายก็สิ
ตามถ้ามีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขอโทษนะคะแม่เราคุยกับน้าเราเนาะ
เอา เครื่องเซ่นมาให้ถ้าบ่หายก็บ่ให้ก็เว้าไปซั่นตั่ว ขอให้หายก็เว้าไปซั่นตั่ว ให้ปกปักรักษาอันใดบ่ดีอย่าให้มาใกล้มากายก็เว้าไปซั่นตั่ว
วายวายวายโอเคปึ๊บปึ๊บวาย
กูบอกอยู่มื้อนั้นก็ว่าแม่นเลาไปอั่น
ตึมโต๊ะตึมตึมโต๊ะโต๊ะตึม
ไหว้บ่หั้นเดะกูว่า
เฮ้ยนั่นไงหินใช่โอเคไปหิน
ยามพ่อปู่เพิ่นน่ะกูว่าให้ไปไหว้ เพิ่นเป็นไอ้นี่บ้านเพิ่นรักษาเพิ่นว่า
หินหินหิน
ถ้าเก็ไหว้หม้องที่เรือนเฮานำ
เจ็บอุ้ย
เจ้าที่เจ้าทางหม้องเพิ่นอยู่ที่บ้านที่เรือนเพิ่นนั่นน่ะ
เฮ้ย หมา อุ้ยหมา
ก็บอกกล่าวเพิ่นเฮาสิว่าจั่งซี้
เราต้องไปล่า skeleton แล้วแหละ
ถ้าหายก็สิเลี้ยงอาหารข้าวหวานก็ว่าไปซั่นตั่วหาพาข้าวข้าวหวานให้กินซั่นตั่ว
ถ้าเราตีหมาจะเป็นยังไง
หาน้ำพาข้าวให้กินซั่นตั่ว
ใครอยากรู้บ้าง
บอก 16ชั้นฟ้า 15แผ่นดิน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินที่เฮาเหยียบย่ำเพิ่นแม่ธรณีหมู่เนี่ย บอกเพิ่นซั่นตั่ว
บอกอยู่ข่อยเปล่า
อิ
ข่อยนอนตะวันเปล่าข่อยเฮ็ดก็สิบอกไปอยู่นี่ล่ะ
เออบ่เราต้องจุดธูปไหว้พร้อมเด้เหลี่ยม
อยู่
เออ
เขาก็ ตื่นมา บอก
แค่15ก็พอแล้ว
เออ
เราลองไปตีหมาดิเฮ้ยหมู
เพิ่น
นะ
เฮ้ยจุ๊บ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 
เออ
เดี๋ยวไปตีหมาดีกว่าไอ้จ๋า
สมรักษาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่เรือนผู้เพิ่นอยู่เนี่ยผู้เพิ่นเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนนั่นน่ะบอกเพิ่นตั่ว
เฮ้ยไอ้จ๋า เฮ้ย
จุดธูปเก้าดอกขอเพิ่นตั่ว
เย้
จุดธูปเก้าดอกขอ
เราจะมา
ถ้าหายอยู่ดีมีแรงแล้วก็สิ
ตึ๊บ
แล้วนั่น สงสัยสิไปกินยานี่ล่ะเทื่อ2 เม็ด2 เม็ดแล้วก็สั่นรถๆ
เฮ้ย
ค่อยกินไม่ได้อย่าของไปกินสอง
เขาก็หัวเขามายานี่แหละเที่ยงเขาบ่ได้อ่าน
อืม เออ
พ่อมันให้ยามาหลายซองเนาะ
อืม
มันก็ออกจากโรงพยาบาลมันก็ให้มาอีกซองหนึ่ง2 เม็ด
โอเค
เออ
เราก็จะมาทำบ้านกัน
มันก็บอกมา 2 เม็ด
อืม
อันนี้ ซองคนนี้มันบอกมาเม็ดเดียวข่อยก็นับแต่2 เม็ดมา
อืม
ข่อยก็คิดเอ๊ะกูก็บ่สั่นจังซี่มันสั่นรถๆเด็ด
ยามันแห้ง ยาพวกมันนี่ยามันแห้ง
อันนี้มาเบิ่งว่าเขาเจ้าบอกเขาบ่เบิ่งยา
อืม
เขากินแค่เม็ดเดียว
อืม
เขานับเขาวันที่10ก็แม่น เขาว่าเขาให้กินมื้อละ3 เม็ดมันก็ยังกินอยู่
อืม
วันนี้กินมื้อละ6 เม็ดมันจะให้กินมื้อละ3 มื้อนะ
เออ
แต่มันลั่นไกลเนาะเขาบ่ได้เบิ่งกัน แต่จำนวนเม็ดมัน
อืม
อือหือ
แต่ว่าข่อยสั่นรถๆเด็ดๆมันเป็นหยังก็สั่นแบบหา
อืม สั้นหมดติ ยาหมู่นี่ยามันแห้ง
เราจะทำบ้านเล็กๆก่อนเนาะ
ยาแห้งยาหมู่นี่
เที่ยง ถ้ากินเขาเนี่ยก็ไปนั่งเล่นนั่งฟันขานั่งเขาได้อยู่
อืม
เออที่นี่
อืม
ไปสั่นรถๆเด็ดๆสั่นรถๆเด็ดๆเอา
อืม
มันมะนาวเจ้าแล้วก็มาเอายาแผงยาตัวนี้จะกินเม็ดเดียว
อืม เขาให้ยาฮอดวันที่10อะเด้
เขาให้ยา ถามเรื่อง มาที่สองไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ให้บอก
อืม อืม
ไปนอนโรงพยาบาล
อืม
บัดนี้ก็สั่งเขาให้ยาก็ยาเก่าเขาให้ยาเขียน
อืม อืม
แต่เขาให้กินแค่เม็ดเดียว
อืม
แต่ว่าออกจากโรงพยาบาลโรงพยาบาล ยาที่ไปโรงพยาบาล
อืม
เขาบอกกิน2 เม็ด
อืม
อืม
อืม ยายก็โทรไปว่าไปใช้เฮ็ดหยังนอนเพิ่นว่าโอ้ยนอนอีกแล้ว
อืม แล้ว
อืม นอนแล้วนะ นาย ยามมื้อเช้าดีดแขนดีดขาแหม กูก็ที่ว่ากูล้มแต่ตอนพู้นขาเจ็บบ่เซาจักเที่ยแหมมันเป็นแม่มหยังบ่ เจ็บขาบ่เซาจักเที่ย แล้วโอ้ยเดี๋ยวงวดหน้าถือเลขจั่งใดงวดนี้บ่ถือซะดอก จะได้ไปแจกลูกแจกหลานแจกพี่แจกน้องแหน่แต่กูเลยว่าจั่งซี้เนาะ งวดหน้าสิถูกแหน่เพียงจักแสนสองแสนบ่ งวดหน้าแล้วสิถูก
แต่ว่า มันไปนี่สองเขาก็ให้สองเม็ด
อืม
โอเค
ก็ไป
พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มบอกหา
อืม
ทรายนะคะ เพื่อมาทำกระจกเนาะ
อืม กิน2 เม็ด ประหยัด ไผ
โทรไปถามเพิ่นว่าถ้า
โอ้ยไม่มีที่นอน
กินเม็ดเดียวเลยบ่
ก็คือบ่โทรไปถามรายละเอียดเขา
โอ้ยแหลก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 ถ้าแหลกก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ถ้าเลือดหยุดแล้วก็กินเขาว่าสมมุติว่าเขาสั่งให้กินแบบนี้ถ้าเกิดเลือดมันหยุดแล้วลดจั่งซี้ได้บ่ก็บอกไปก็เป็นออกอาการแบบใดก็บอกเขาซั้นตั่ว
เพราะว่า ว่าเป็นเม็ดนึงก็บ่ค่อยปานใด
อืม
ตะกี้ ว่าเนี่ยพ่อเราบอกไปหาเราเราบอกว่า ยากินสองเม็ดก็ได้นะวางสินะ
อืม
นี่แหละ
อืม
วันนี้ของปลาจะเสีย
ถามเนี่ยกินยาลงไปแล้วเป็นอาการแบบเนี้ย เขาสั่งจักเม็ด มันเป็นอาการแบบนี้มัน เกิดจากอิหยังเป็นเพราะหยังตัว
part ต่อไปแล้วก็จะขยายบ้านนะ
โทรถามเพิ่นว่า
เออ
แปะ
กินยาลงไปแล้วเป็นคือสั่นเป็นสิฮากเป็นหยังก็ว่า
แปะว้าย โอเคประมาณนี้
ให้สิหาดอก
แปะลูก
สั่น
ถ้าบ่ได้กินยาเป็นบ่หั้นน่ะ
โอ้ยบ่ได้กินยาแล้วเลือดมันทางออกไปเนาะ
อ๋อ
กินยาได้จั่งใด
อืม
ยานี่กินบ่ได้เลยเพราะกินยาคือเลือดออก
อืม นี่มันออกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันบอกเพราะว่ากินยาแล้วไงเขาฉีดยา
โอเค
อืม
เราจะปิดไปให้หมดเลย ไม่ต้องไปหากระจกแล้วโอ้ยเย่
อืม
ก่อนแบบ
แฮ่
บวมอ๋อ
โอเค
อืม
เรามาวางกัน
อืม
วางขวางวางขวาง
โทรถามว่าถ้าเลือดหยุดแล้วกินยาตัวนั้นได้บ่
อืม
พอเป็น
อืม
โทรถามเพิ่นเนาะ
อุ้ยปิดไว้ก่อนนี่
เออ โทรไปถามเพิ่นตั่วว่ากินยาแบบนี้จั่งซี้ก็ถามอาการเพิ่นกินยาลงไปก็สั่นบ่ได้กินสิสั่นบ่สั่นบ่หั้นบ่ได้กินน่ะ
เออมัน กินมันบ่ต้องแล้วแต่ว่าเลือดมันไหล
อ๋อ
เขาต้องกินตอนช่วง
ไปหารอบ
กว่าจะถึง
กินตลอดมันเถอะ กินตลอด
กินตลอดจนหมด
อืมอืม อืม
จนกว่าเขาจะกินยาเขาบ่ได้
อืม อืม เอียนไอเอ้ยส่งรูปไปให้อีนั่นเบิ่งเห็นบ่น่ะ
เห็นอยู่
เออ อันเขาบ่มีเงินได้เนี่ย มาตัวผัวว่ายืมเงินป้าไปออกรถซอยคนละครึ่งกับผัวพะนะ เออ ไอ้มึงอันมีเงินบ่มีเงินก็ไปเบิ่งแม่เลยเด้อไอ้เอ้ยซั่นดอก มีบ่มีก็ต้องไปเด้อไปเบิ่งกันตัวซั่นดอก ไปบ้านเนี่ยมีบ่มีก็ต้องไปค่ะ มันก็ไปได้เป็นหยังแต่ว่าเออเขาสิไปอยู่เพิ่นว่า อืม ไปเบิ่งแม่แบบมีบ่มีก็ไปเงินน่ะ สิไปใช้จ่ายหยังก็แล้วก็เดีย อืม ก็ส่งรูปอีออมสินให้เบิ่งพุ่น
เอาบังไว้ดีกว่ากลัวซอมบี้
ว่าสิเริ่มเรียนมื้อนี้วันที่สอง อืม อีพ่อก็ เอ้ยอีอิงก็ว่าโทรทัศน์พังแล้ว
บ่แม่นบ่
วานอีอิงไปน่ะไปเฮียนน่ะ โทรทัศน์ห่างอีกแล้วป้าพุ่นน่ะ เออห่างก็ไว้หั่นล่ะซั่นดอก คันมีเวลาไป ใกล้ๆมื้อแล้วสิแวะไปเบิ่ง ซื้อไปแล้วเคียงน้อยๆพอ4-5,000เนี่ย เบิ่งก่อน
เฮ้ย ขออนุญาตไปหาแกะสักครู่เด้อ
อืม